ต่อยหมัดนะครับปานเทพเอาโอ้โห
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ปานเทพ วี เค เขาใหญ่พบกับนักมวยจากกัมพูชาลองอันเจือดวันนี้ปานเทพ
ดูสังเกตดูครับห้ายกก็จริงจะไม่มีเต้นนะครับ
เลยครับ
อ่า
นักมวยต่างชาติ อ๋อตบฮุกซ้ายสวยครับ
มงคลภาพเจียดแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ แม่ยัง
ครับรวดเร็วครับลองอันเจือด
แม่
โอ้โห
ดักเสียบเนื้อๆเลยครับปัน สายหน้าอ่าสวยครับแม่จะกวาดไม่
ฐานล่างดีอยู่ครับโอ้โหกระโดดฟันศอกเลยครับลองอันเจือด โอ้โหแข้งซ้ายดีดเพี้ย
ยังไม่เห็นแข้งหลังของปาน
คืนด้วยแข้งซ้าย โอ้โหแล้วเด็กดื้อจริงๆ
อือหือดีดซ้ายนะอ่า
เตะไปก็ยังติดท่อนแขนนะครับ ลูกเตะของปานเทพ โอ้โห
โอ้โหขวา
เริ่มจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเกมเดินเร็วขึ้นแล้วครับปานเทพยกนี้เริ่มจะเบียดเข้าไปวางแข้งขวาโอ้โห ลองอันเจือก็โต้เลยครับ
โอ้โห
รออยู่แล้วเตะเจ็บนะครับโอ้โห
โอ้ ยเริ่มขยับแล้วครับเอาครับ สองยกตั้งรับครึ่งทางยกสามขยับแล้วครับเด็กจากกระบี่รูดมาเสียบ
ไปครับพับนอก
แม่ ไม่เจ็บก็ขาสั่นแล้วครับโดนลูกนี้ครับ
อ้าวหลุดครับโอ้โหเตะไม่โดนเหมือนกันครับปานเทพ อ้าวแล้วครับเข่าขวาโอ้โหเนื้อเนื้อ
เหมือนน้องเหมือนญาติสนิทแม่ทิ้งขวาไม่โดนครับ
โอ้โหปลายหน้าตีเลยครับ ดึงหลบไปได้ครับขยับไปโอ้ฟันศอกขวาครับเต็มเต็ม โอ้โหแข้งซ้ายนี้แรงจริงๆครับ
ยังโชคดีติดกาดติดนวมนะครับอาครับโอ้ยแทงซ้ายดอกนี้เข้าครับ
โอ้โหวางหลุดครับอ้าวหลุดเหมือนกันครับ
อ่า
ประสานกันคนละแข้งครับหมด
พาร์คจำกัดนะครับขอบคุณช่องแปดครับ ขอบคุณแฟนๆหน้าจอครับคู่หน้าเป็นคู่ชิงคู่นี้ก็ยังโดนเดือดเข้มข้นครับ แม่มีเลือดกำโอ้ยแตกหรือเปล่าครับ
แตกจนได้นะครับปานเทพครับระวังมาอย่างดีนะครับมาแตกเอายกสี่
โอ้โหเลือดพุ่งปี๊ดเลยครับ
แต่ว่าจะ
แน่ๆลองนี่มีกำลังใจ
เข้ามาโอ้โหจะฟันซ้ำครับลองอันเจือดโหดจริงๆครับ โอ้แล้วเลือดเข้าตาครับตำแหน่งนี้เลือดเข้าตาซะด้วยครับแต่ว่าสมาธิยังยอดเยี่ยมครับนี่ครับโอ้โห ฟันสวนลงมา ต่อยหมัดขวาอ้าวเดินต่อยหมัดนะครับปานเทพอ้าวโอ้โห
อ้า ว
ไปเลยครับ
โอ้ โหทำดีอยู่แล้วครับ ดูครับทีมงาน วี เค เขาใหญ่คุณเอกเมืองนนท์นะครับมา เพลินไปหน่อยครับโอ้ยทำหน้าเหยเกต้องโกยท้องครับจุกครับ แตกครับ แม่ฟันโบ๊ะแหงนหน้าขึ้นไปในเลือดมาเลยครับ ดูครับจังหวะศอกคมๆนี่ครับแม่ ขอบคุณทีมงานโปรดิวเซอร์ครับทีมตัดต่อด้วยครับ บางมุมนี่ผู้บรรยายมองไม่เห็นแล้วครับนั่งต่ำกว่าขอบสังเวียนแล้วแทงดอกนี้โอ้โห จักเดียวครับงอขี้ก้องเลยครับโอ้โห
ลิ้นปี่เต็มๆเลยครับลูกนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับ
ดูครับ นี่แหละครับคุณมนุษย์ซ้ายหน้าครับแทงเข้าไปลิ้นปี่จริงๆครับ โอ้ยงอเป็นพระรามแปดเลยครับดูครับโอ้โหจุกแอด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 นะครับ หัวปักไปเลยครับโอ้โห ดูแทงครับมุมนี้รับมุมกล้องพอดี โอ้โหทีเดียวไม่เหลียวแล้วดูบรรยากาศกองเชียร์ด้านล่างเลยครับ แม่เต้นยัง